สวัสดีครับทุกคน วันนี้หลังจากหวยฮานอยออก เราก็มาพบมาคุยมาเจอกันเนาะครับเนาะทำคลิปวันที่สิบต่อไปนะครับผมครับผมหลังจากฮานอยออกเรามาดูกันว่าฮานอยวันที่เก้าออกตัวไหนบ้างนะครับแตกตัวไหนบ้างนะครับวันนี้แตกไปสามนอยนะครับเนาะวันนี้แตกไปสามนอยแล้วก็วิ่งรูดก็เข้าเข้าเหมือนเดิมครับผมวิ่งรูดเข้าเหมือนเดิมทุกนอยเลยครับครับผมนอยแรกไปดูนอยนอยเฉพาะกิจก่อนเนาะแบบมัดรวมมันเข้าตัวไหนเนาะเฉพาะกิจออกสี่ สี่ ห้า หนึ่ง สอง สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สองเข้าไปที่สี่ห้าครับผมตรงๆเลยสี่ห้าเข้าสี่ห้าตรงๆเลยครับผมนี่สี่ห้าครับผมเนี่ยสี่ห้าวงกลมไม่ตรงๆเลยเข้าสี่ห้า หนึ่งสองมีไหมหนึ่งสองไม่เข้าเนาะเข้าแต่บนครับผมล่างไม่เข้าหนึ่งเข้าแต่บนสี่ห้าครับผมครับผมหน่อยต่อไปไปดูหน่อยหน่วยพิเศษสองหกสามเก้าสาม สองหกสามเก้าสามมีไหมสองหกสามเก้าสามไม่มีครับผมสองหกสามเก้าสามไม่มีครับต่อไปเป็นหน่วยหน่วยพิเศษเนาะเอ้ยเอ้ยหน่วยหน่วยหน่วยปกติหน่วยปกติหน่วยปกติสามสามเจ็ดเก้าห้าสามสามเจ็ดเก้าห้าสามสามเจ็ดอยู่นี่มีไหมไม่มีครับสามสามเจ็ดไม่มีมีห้าเก้าเก้าห้าครับผมแตกอีกแล้วหน่วยที่สองเนาะครับเนาะแตกอีกแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าห้านี่ครับผมหน่วยที่สามไปดูหน่วย วี ไอ พี เจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดสามเจ็ดบนศูนย์เจ็ดล่างศูนย์เจ็ดเข้าไปอีกแล้วหน่วยที่สองหน่วยที่สามนะครับเนาะศูนย์เจ็ดตรงๆเลยวงกลมให้ไม่ต้องกลับนะครับศูนย์เจ็ดเนี่ยศูนย์เจ็ดออกศูนย์เจ็ดอันนี้ก็ศูนย์เจ็ดแต่สามเจ็ดไม่มีนะครับเนาะครับผมไปดูไปดูไปดูวิ่งรูดเข้าตัวไหนบ้างเนาะไปดูวิ่งรูดเข้ามัดรวมนะครับมัดรวมนะครับมัดรวมสี่สี่ห้าหนึ่งสอง สี่สี่ห้านี่ครับสี่สี่ห้าเข้ามัดรวมเลยเข้าหมดทั้งวิ่งทั้งรูดเลยสี่สี่ห้าต่อไปหน่วยต่อไปหน่วยพิเศษสองหกสามเก้าสามหน่วยพิเศษสองหกสามเก้าสามเข้าเก้าสามมาเข้าตัวนี้เนาะเก้าวิ่งวิ่งรูดเข้าที่นี้เก้าเข้าเก้าที่นี้เนี่ยคือเก้าตรงนี้ไม่มีหน่วยหน่วยมัดรวมไม่มีนะครับต่อไปหน่วยปกติสามสามเจ็ดเก้าห้า ห้าเข้ามาเข้าตรงนี้อีกแล้ววิ่งรูดห้าปกติสามสามเจ็ด สามสามเจ็ดก็มาเข้าอยู่นี้อีกสามเนาะสามสาม สามสามเจ็ดหลักสามก็สามสามถ้าเราไล่ไปนี้ก็เราจะได้เลยวิ่งรูดเนาะสามสามนี่สามสามเจ็ดเก้าห้าห้าต่อไปหน่วย วี ไอ พี เจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดสามเจ็ดก็เข้าตัวนี้อีก วี ไอ พี รูดวิ่งรูดเข้าเจ็ดตรงนี้ก็เข้าอีกสามทั้งเจ็ดทั้งสามเข้าอยู่นี่หมดเลยครับผม ศูนย์เจ็ดมีไหม ศูนย์เจ็ดไม่มีมีแต่เจ็ด มีแต่เจ็ดโอเค ครับผมนี่คือภาพรวมของนอยวันนี้นะครับแตกไปสามนอยนะครับเนาะแตกไปสามนอย แตกไปสามนอยนะครับ แตกไปสามนอยวิ่งรูดเข้าทุกนอยนะครับวิ่งรูดเข้าทุกนอย ครับผมวันนี้ได้ทำ อาจารย์หนุ่มโชคได้ทำไอ ได้ทำ ฮานอยวันพรุ่งนี้นะครับไว้รอแล้วก็ลาวแล้วก็ ฮานอยสองอย่างไว้รอแล้วเนาะไปดูกัน ว่ามีตัวไหนบ้างโอเคครับผม ไปดูกันเลยครับ วันนี้มีเห็นไหมสวยมากเลยได้รับปากกา ปากกาใหม่นะครับนั่นปากกาใหม่เขามอบให้เขาซื้อมาให้เลย ปากกาใหม่นะครับ ก็มันก็เลยชัดเจนอย่างเงี้ยเห็นไหมชัดเจนนี้มันสวยงาม มันวงกลมอะไรมันก็ชัดเห็นไหมปากกามีเขียน ครับผมฮานอยมัดรวมวันที่สิบแล้วครับเนาะไปดู ฮานอยวันที่สิบ มีตัวไหนบ้างนะครับไปดู มัดรวมนะครับสิบมัดรวมมีวิ่งรูดก็มีศูนย์เจ็ดแปดนะครับศูนย์เจ็ดแปดฟันให้เจ็ด ฟันให้เจ็ด เจ็ดแปดฟันให้เจ็ดกับแปดเนาะแต่เน้นแต่เด่นแปดเนอะเด่นแปดลองเจ็ดเด่นแปดลองเจ็ด จับคู่ก็มีเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสามสามศูนย์ ศูนย์สี่ สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า สามหนึ่ง ศูนย์แปดสี่สองแล้วก็เจ็ดแปดนะครับผม นี่คือจับคู่เนาะวงกลมก็มีเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสอง สามศูนย์ศูนย์สี่สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดแล้วก็เจ็ดแปดนะครับเนาะวงกลมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มีเก้ามีเก้าคู่วงกลมให้เน้นให้เนอร์วงกลมแดงๆให้มีเก้า จากสิบสองเออไม่ใช่จากสิบสอง สามสิบสี่เหลือเก้าเนอะวงกลมให้เหลือเก้าคู่นี่คือตัวที่เราต้องจับตาดูนะครับ ตัวไหนวงกลมให้ก็ออกตัวนั้นเด้อ เลขหนุ่มโชควงตัวไหนก็ออกตัวนั้นเลยวิ่งรูดก็เหมือนกันวงให้ตัวไหนก็ออกตัวนั้นนะครับเด้อครับผมนี่คือภาพรวมเนาะ ต่อไปเป็นหน่วยแยกเนาะหน่วยแยกหน่วยแยกก็ดูแบบสวยงามวันนี้ทำตารางให้ด้วยแบบสวยงามไปเลยหน่วยแยกก็มีหน่วยหน่วยเฉพาะกิจก่อนเนาะ หน่วยเฉพาะกิจก็มีเจ็ดแปดเก้าเนาะวิ่งรูดเจ็ดแปดเก้าเน้นที่แปดตัวเดียว สามตัวก็เจ็ดแปดเก้าไปเลยนะครับผม จับคู่ก็มีเจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้า สาม สามหางเองต่อมาหน่วยพิเศษ หน่วยพิเศษก็มีเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ เน้นให้ที่เก้าวงกลมตัวเดียวครับผม สามตัวก็เจ็ดแปดเก้านะครับผม สองตัวก็เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้าเหมือนเดิมเพราะเลขตัวนี้มันคำนวณตัวเดียวกัน เหมือนกันต่อไปหน่วยปกติ หน่วยปกติก็วิ่งรูดห้า หก เจ็ดแล้วก็วงกลมที่หกเนาะเน้นให้ที่หกตัวเดียว เลขสามตัวก็หก ห้า หก เจ็ดไปเลยแล้วก็ สองตัวก็ห้า หก ห้า เจ็ดแล้วก็หก เจ็ดนะครับ วงให้ที่หกนะ เน้นให้ที่หกวิ่งรูด ต่อไปนอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี มันก็วิ่งรูดที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเนาะ เก้าศูนย์หนึ่ง วงกลมให้ที่เก้าตัวเดียวเหมือนกัน แล้วก็สามตัวก็เก้าศูนย์หนึ่งฟันขาดไปเลย สองตัวก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็ศูนย์หนึ่งครับผม นี่คือ ครับผม นี่คือนอย นอยแยกเนาะ ต่อไปลาวเด้อลาว ลาวก็ทำให้แบบ แบบเป็นขั้นตอนสวยงามมากเลยนะครับ ลาวที่สิบนะครับ วิ่งรูดก็มี สามเก้าห้า เน้นที่เก้ากับห้าได้ลาว เน้นที่เก้ากับห้า เน้นเก้ารองห้ากันสาม สองตัวก็มีจับคู่ก็มีห้าเก้า ห้าสาม ห้าห้า เก้าสาม เก้าห้า แล้วก็สามห้าเนาะ สามห้า มีเลขสามตัวด้วย สามตัวก็มีสามเก้าห้า สามห้าห้า เก้าห้าห้า ครับผมประมาณนี้ สี่ตัวก็มีเลขสี่ตัวก็มีนะวันนี้ทำสี่ตัวให้ด้วย สี่ตัวก็มี ห้าเก้าสามห้านะ สี่ สี่ตัว ห้าเก้าสามห้า ครับนี่คือเลขลาวนะ สรุปเลขลาวอีกวันหนึ่ง วิ่งรูดก็มีสามเก้าห้า วิ่งรูด เน้นที่เก้ากับห้านะ สามตัวก็สามเก้าห้า สามห้าห้า เก้าห้าห้า สองตัวก็ ห้าเก้า ห้าสาม ห้าห้า เก้าสาม เก้าห้า แล้วก็สามห้าเนาะ เลขสี่ตัวลาวสี่ตัวก็มีแบบสี่ตัวก็มีแบบห้าเก้าสามห้านะครับเนาะ แบบสามตัว แบบสี่ตัว โอเคประมาณนั้นนะครับ โอเค มุมสูงนะครับเนาะ เอามุมสูงแบบให้แคปหน้าจอแบบมุมสูงรวมไปเลย เพราะว่ามันจะได้ชัดๆ เออ มุมสูง โอเค มุมสูงโฟกัสให้แล้ว ชัดมากเลยครับ โฟกัสให้ มุมสูงของ ของวันนี้มีกระดาษมีอะไรก็ทำแบบมีเรียบร้อยแบบดูไม่สวยงามเนาะ จะได้ดูแบบว่ามันสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูง่ายว่าหลักในหลักในเงี้ย แยกให้แบบนี้แบบนี้ คนดูก็จะได้ดูเออดูสะอาดตาดูสวยงามขึ้นเป็นระเบียบเนาะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะปรับปรุงตัวเองใหม่นะครับเนาะ ปรับ ปรับปรุงแบบว่าไม่ได้เขียนแบบนี้เขียนเป็นตาราง ทำเป็นตารางเป็นช่องให้เหมือนกัน วันนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าได้ปากกามาใหม่แล้วนี่ เขาก็เขามอบปากกาให้เขาถูก เจ๊ข้างบ้านเขาถูกหวยลาวเมื่อวานนี้เก้าหมื่น วันนี้เขาก็ถูกสี่ห้าอีกเก้าหมื่น วันนี้เขาก็ถูกสี่ห้าอีกเก้าหมื่นครับผม วันนี้ก็ถูกสี่ห้าอีกเก้าหมื่นครับ เอาทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย